พระเจ้าได้เปิดทะเลแดงนะ แล้วให้พวกอิสราเอลนั้นเดินไปข้ามทะเลแดงบนดินแห้ง เมื่อกองทัพอียิปต์ไล่ตามไป น้ำก็ กลับมาท่วมนะกองทัพอียิปต์ อิสราเอลได้เห็นการช่วยกู้ของพระเจ้าเห็นกองทัพอียิปต์ที่จะมา จับพวกเขานะครับพินาศไป ในทะเลแดงส่วนพวกเขานั้นปลอดภัยเขาโห่ร้องด้วยความดีใจตื่นเต้นยินดีมาก แต่หลังจากนั้นนะครับผ่านไปสามวัน เมื่อสามวันที่แล้ว <coughs> เขาโห่ร้องด้วยความชื่นชมยินดีพระเจ้ายิ่งใหญ่พระเจ้าปลดปล่อยเขา <coughs> พระเจ้าทรงช่วยกู้เขา <coughs> แต่ผ่านไปสามวันบ่นแล้ว เขาไม่มีน้ำจะดื่มเขาจะตายแล้วนะแล้วก็ว่าโมเสสโมเสสที่ยกไม้เท้าและทะเลแดงแหวกออกโอ้โหโมเสสฮีโร่ของเขายิ่งใหญ่เหลือเกินผ่านไปสามวันโดนด่าเละเลยนะครับทัวร์ลงนะฮะ นี่คือมนุษย์ไงนี่คือมนุษย์ ที่ลืมได้อย่างรวดเร็ว ได้อย่างง่าย